ไปเดิน
เดินกระสอบใหญ่มันไม่นั่นกระสอบใหญ่มัน
<laughs> สวิงสวิงเดี๋ยวแม่ตักไอ้นี่
เอานี่มาให้ยายก่อน
ตักขี้แดดตักขี้แดด นะคะกับลูกกับหลานนะคะกับแม่ไป วันนี้เราจะปลูกต้นมะลิกันค่ะ วันนี้พาหลานมาปลูกต้นไม้นะคะใช้งานมันบ้างเพราะว่าวันนี้พามันไปกินข้าวที่เซ็นทรัลมาค่ะ ลูกหลานดิฉันต้องใช้งานได้ทุกคน นะห้ามขี้เกียจดูแม่ดิฉัน หอบขี้ม้ามาหนึ่งกระถางใหญ่ <laughs> หอบขี้ม้ามาหนึ่งกระถางใหญ่ค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้น มะลิลากันค่ะลามะลิลา นะคะขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา เคยเล่นไหมสมัยอยู่เป็นนักเรียน <laughs> อย่าไปเหยียบของเขานะ นะ อย่าเหยียบบ้านดิฉันนะคะคุณนายอารมณ์
อะไรเธอ
อย่าเหยียบนะคะ <laughs> แล้ววันนี้ก็ไปซื้อปลาคาร์ฟมาปล่อยอีกทุกคนดิฉันก็ซนไปเรื่อย อยู่บ้านนะ อยู่บ้านคือไม่รู้ทำอะไรนักหนาก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่ตอนกลางคืนไงว่างปัด TikTok ไปก็คือสั่งของเก็บเงินปลายทางฉ่ำนะคะเนี่ย
อะไรลูก
บุญบาปไง บุญไงบุญบาป
ให้อาหารมันเลยนะ
ว่าแต่แม่ว่าแต่แม่แล้วก็เลยตัวเองก็เลย ทำบ้างนะคะก็คือแบบ เอฟของฉ่ำ
เราจะตักได้เหรอ
นี่เดี๋ยวแม่เขาก็จะปลูกของเขา นะคะ
ไปเอ้ยไป
อยากไปใกล้นี่นะมาการ อย่าไปใกล้บ่อนะลูก
เดี๋ยวจะต้องให้แกฉีดเสียแล้ว
โอ้โห <laughs> ขยันนะหลานดิฉันหลานดิฉันขยันสุด เราจะเริ่มเก็บขยะออกจากบ่อแล้วค่ะเพราะว่าเราได้เอา ปลาคาร์ฟมาลงนะคะเราก็จะ เริ่ม บูรณาการบ่อแล้ว
เหมือนจะอยู่
ฮะ
เหมือนจะถึงอยู่
ถึงไหมไม่ถึงไม่เป็นไรไม่ถึงเดี๋ยวป้าตัก ไม่ถึงหรอกต้องลงตัก <laughs> ไปเถอะ
ลองไปเหยียบดู
<laughs> เอา อย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อน เดี๋ยวป้าตักเองมันหนักด้วย ไม้มันหนัก นะคะทุกคนแดดล่มละ แดดล่ม เดี๋ยวป้าตักเองแดดมันล่มแล้วลูก
เต่าไม่ขึ้นมา
บ่อสวยมากขอบคุณค่ะฮะ
เอาขึ้นไม่รอด
หนักเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าขึ้น เหรอ ยายเขาบอกมันยาวไป ไปช่วยยายแอดนี่ดีกว่าไปลูกไปช่วยยายแอดปลูกต้น อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้ป้านี่เอง ไปช่วยยายแอดปลูก ต้นมะลิดีกว่าวันนี้เราจะปลูกมะลิกัน ให้หลานปลูกมะลิ ลองแกะถุงมะลิให้ป้าดูหน่อยที่ถุงมะลิป้าอยู่ไหนวะ
นู่นอยู่ตรงนู้นที่พี่กิตถือให้ใช่ไหม
ฮะ
ที่พี่กิตเอามา
แดดร่มลมตก นะคะทุกคนมีกิจกรรมให้ทำทุกวันค่ะอยู่นี่ นะ มีกิจกรรม ให้ทำทุกวัน ที่กว้างไม่รู้จะทำอะไร ในขณะที่รอบ้านก็ต้นไม้ก็งามละ นี่ต้นตะแบก โอ้ยต้นตะแบกทุกคนดูมันแตกใบ ใบอ่อนฉ่ำเลยตะแบกตะแบก ตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชม นะคะแล้วก็ ต้นอันนี้ พยอม นะคะ
ไปไหน
นึกถึงเพลงแคทริยาเลยนะคะดอกพยอมอะ ถ้าว่าคนเขาคอมแล้วจะทำยังไง จะหลบไหมจะหลีกไหมจะเลี่ยงไหม ถ้าเลี่ยงไม่ได้เจ้าจะทำยังไงดี ใครเคยฟังไหมคะคนสมัยก่อน ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอม ถ้าว่าคนเขาขอหอม
วางดี เธอจะปลูกตรงไหน
นี่สวยมาก
เธ
ฮะ
อจะปลูกตรงไหนมาเรียก
ไม่โฟกัสเฉยเลย โอเคโฟกัสละ ปลูกตรงไหนดีคะเอาแล้วแต่ที่คุณแม่เลยค่ะ
นี่ไหมอ่ะ
แล้วแต่คุณแม่เลย
อย่างงี้ไหม
จะปลูกในโคนนี่
โอ้ไอ้กิจ <laughs> ไอ้กิจสุดยอดไว้เอา ลุย
รถคันที่เดียว
แม่ แจ๋ว ให้มันดูสมกับตัวหน่อย
โอ้ยแตกมั่งลูก
เอาริมนี้พอแล้วนี่ข้างๆนี่ได้ปะ
ค่ะ ได้ก็ได้อยู่
เดี๋ยวตรงนี้เว้นไว้เถอะพอเดินเข้าเดินออกมันจะง่าย
ก็ถึงว่าถ้าเธอปลูกแล้วมันจะเดินไม่ได้นะ
เอาในนี้ดีกว่า ปลูกเลย
ค่านี้อ่ะป่ะ
ไหนเธอ
ไหนต้นมะลิอ่ะ
นู่น
นู่น
ไหนกินลองแกะออกสิลูกว่ามันยังไงบ้าง เอฟมาจาก TikTok ทุกคน ก็หาเรื่องไปเรื่อยดิฉัน
แกะให้ดีนะ
แต่เขาบอกว่ามันมี10ต้นมันมี10ต้นจริงไหมลองดูสิ ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอมโอ้โห คีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs>
โอ้ยเธอนู่นกำลังปีเลย
เต็มเลยอ่ะออกแล้วตอนนี้มันออกของมันแล้ว
ขาดแล้วถุงขาดแล้ว
อันนี้ต้นทองกวาวนะคะออกฉ่ำแล้ว ถ่ายทุกวันลุ้นทุกวันมีความสุข ไหน10ต้นไหมนับสิ
ไม่ได้เอามีดมาเลยลูก ทำให้ดีแล้วมา
มันเปียกด้วยดินมันสีดำ
เออ
<laughs> เออ นี่ปุ๋ยอย่างดีค่ะทุกคน
ปุ๋ยตาต้นไม้
ปุ๋ยขี้ม้าสิเนี่ย ปุ๋ยขี้ม้าไอโว่ไง ปุ๋ยขี้ม้าไอโว่
กี่ชั้นครับเนี่ย
แต่มันไม่ตายนะส่งมาใช้ได้อยู่ แม่ดิฉันก็ลุยอีกแล้วค่ะวันนี้ นะคะลุยกันอีกแล้ว แดดร่มแล้ว
ยังมีถุงซ้อนอีกอะ
มันเป็นเนี่ย
เหรอ
นี่
ทำดีๆทำดีๆลูก
มันเป็นอะไรนะ
มันเป็นถุงที่แยกต้น
เออใช่ไหมล่ะ10 ต้นไหมลองนับสิ
ต้นมา
ทุกคนฟ้าครึมๆนะเหมือนฝนจะตกวันนี้ดีไม่ดีฝนอาจจะตก
ต้น 3
คืนนี้ฝนอาจจะตกนะ
4
4 5
ครึม
5
ๆไหนพอในต้นมันเป็นต้นยังไงลูก
6 7
เอา <laughs> ต้นเล็กอย่างนี้เองเหรอ
7
เออ
8
8
9
9 ต้นนะ
10
นับใหม่ 1 2 3
9 หรือ 10
4 5 6 7 8 9 10
10 ครับ
โอเคครบ
ตอนแรกพี่กิตยกมา2 อันพี่กิตนับ1
ได้ช่วยยายปลูกเลย
มาหนูขุดเอง
วิยายต้องขุดเองเดี๋ยว
หนูขุดเอง
เอาไป
<laughs> ปลูกเบาๆนะจะไม่ได้นะโดนรากต้นเก่าไม่ได้นะ
ตรงไหน ตรงไหน
เอาขุดแนวนั้นเออ
นอนนี่
เออเอา เออ <laughs> โอ๊ยตายแล้วกู
จะได้สักต้นไหมเนี่ย ชีวิตเนี่ย
<laughs> จะคุ้มกับค่าโดนัทวันนี้ไหมเนี่ย จะคุ้มกับค่าโดนัทไหมลูก
หนูได้กินแล้วครับ
<laughs> เออลูกหลานฉันนะคะปลูกต้นไม้กันฉ่ำวันนี้ เออนะคะ
ตัวนี้หนักขึ้นเยอะไม่ได้
เอามายายทำเอง
เออยายปลูกแล้วค่อยเอาต้นใส่ดีกว่าลูก
เอา
ก็อากาศเย็นนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวดิฉันไปตักพยับแดดก่อน ดิฉันไปตักขี้แดดในบ่อก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
ตรงกลางนิดนึง
ไหน เอาไปตรงนู้นไปเก็บตรงนู้นก่อนไป เออช่วยกัน นะเป็นหลานป้าต้องขยัน ไหนมีไหมที่เอาเราเอาขึ้นอ่ะไปเก็บสิมาเอามาไปเก็บ
มีครับ
เก็บขยะ เก็บขยะ ตากิบช่วยน้องเก็บ
กบ
<laughs> เอาไม้สวิงยาวมาก
อยู่นี่ถุงมืออยู่นี่
ต้นไม้เริ่มผลิใบแล้วใช่ค่ะนู้นไงทุกคนข้างบนนู้นไง ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะ
นี่มีเลย
เก็บลูกเออ แหมสะอาดซะด้วยนะ <laughs> สะอาดอีกกูก็เอามือหยิบไปลูกเดี๋ยวค่อยล้างมือ เออหยิบเลย แก้วน้ำไปดูรอบบ่อมีตรงไหนอีกเมื่อกี้ที่เราตักขึ้นมากันนะ วันนี้ตักขี้แดดค่ะทุกคนตักขี้แดดแล้วก็ ขยะนี่ ไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยว ต้องลงไปอันตรายอ่ะเอาที่เฉพาะที่เราตักขึ้นมาเมื่อกี้
หนูเจออันนี้พี่กิตน่าจะเก็บได้
ไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างไม่เป็นไร ไม่ต้องลง
ค่ะค่ะค่ะ
เอาไปเอามานะ เดินกันเดินให้รอบเลยแล้วต้องเมื่อกี้เราเอาที่เป็นถุงพลาสติกนะ ที่เป็นถุงพลาสติกกับเป็นแก้วพลาสติกอ่ะเอาเก็บใส่ถุงให้หมดเลย เก่งมาก <laughs> เลี้ยงด้วยลูกยอค่ะหลานต้องเลี้ยงด้วยลูกยอ นะ ขอถุงเท้าอลิเดี๋ยวต้องซื้อถุงเท้าอลิให้ นะ นี่ขนาดยังไม่จบป.6 นะ แล้วเดี๋ยวโตเป็นหนุ่มแล้วก็ น่าจะหลายอยู่ ทุกคนขอจอขอใจด้วยนะคะ นี่ตักไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรอะขี้แดดไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ดิฉันบ้านดิฉันเรียกขี้แดด นะก็ตักมันขึ้น นะตักทิ้ง ตักก็จะได้ดูสวยงาม วันนี้แอบเอาปลามาปล่อยแล้วด้วยนะคะทุกคน ลองดูซิมันจะรอดไหมปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ปลาคาร์ฟถ้าไม่รอดแสดงว่าถูกปลาช่อนกินหมด นะ ไม่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่อยู่ซื้อแบบตัวใหญ่มา2 ตัวด้วยไอ้กิจก็เป็นคนเลือก โอ้ เลี้ยงปลาบึกก็ไม่ต้องเลี้ยงปลาอย่างอื่นแล้วล่ะถ้าเลี้ยงปลาบึก มันจะไม่ใช่ปลาสวยงามนะสิ นี่ให้ลุงก็มาช่วยปลูก นะคะมาช่วยปลูกต้นไม้ช่ำ ล้อมรอบกันไป
จ้างเสร็จแล้วมาช่วยยายหิ้วน้ำรดต้นไม้ก่อน
มะลิ ต้นมะลินะคะ
นี่เขามีสาย
ซื้อมาจาก TikTok ซื้อมาจาก TikTok 10 ต้น
เดี๋ยว
นี่ทำได้หมดทุกอย่าง
อยู่มันต้องเปิดไหมเปล่าวะ
ทำได้หมดทุกอย่าง <laughs> นะคะทุกคน ปลูกไป ใส่โคนต้นไป แม่ต้นพยอมของดิฉัน นอนยายแอดบอกให้ไปช่วยอะไรอ่ะ นำ
ยก้น้ำค่ะ
ไป โน่น ยายแอดไปโน่นแล้วไปกับยาย ไป ไป สวัสดีทุกคนนะคะ
หนวดไปนะ
ขอจอเข้าใจให้หนูด้วย
ก๊อกที่นี่
นะ อากาศเย็นแล้ว อากาศเย็นแบบ 100% เลยเพราะว่าแดดร่มแหละ บ้านดิฉันถ้าแดดร่มอ่ะเย็นมากน่าอยู่มากเพราะว่ามันโล่งแล้วลมมันเดิน นี่คุณแม่ก็เมื่อกี้ก็ที่ปลูกไง นี่นะคะ ต้นมะลิเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรอดไหม นะคุณมะลิของดิฉัน คุณมะลิของดิฉันจะรอดไหมเดี๋ยวมาดูกัน มาอ๋อมีสายยางเหรอ เอา <laughs> มา เอาสายยางมา สายยางก็น้ำในบ่อนี่แหละ ไอ้มะลากมา มากันนะ หลานชาย
เนี่ยตรงเนี้ยเทียงเนี่ยเอาให้ได้เลยพูดให้
ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่พลังมหาศาล
แต่ได้เนี่ยนะไป
ต้นไม้ใบเยอะแล้วใช่ค่ะ เอามาลูก ลดให้มันชุ่มฉ่ำหน่อย
อ่ะลองดึงไปนู่นนะยายจะเปิด ลองดูก่อนออกเปล่า
<laughs>
ออกนะ เฮ้ยมาแล้วเร็วๆสายออกด้วยเราไม่ต้องซิ่วน้ำแล้วไป
ไป ทิ้งอันนั้นก่อนดิไป
รถสองโต๊ะเลย
ลดโคนมันลูกไป
อย่าเพิ่งเปิด
ลดโคน
ใช้น้ำจากอันไหนเนี่ย
บอกไงลูก
บ่อเรา
ไป
ได้ ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
เปิดเลย
ต้นไม้ใหญ่เหรอครับ
อ่ะนี่ต้นนี้ลูกเอาต้น
เบาหน่อย
เอา ต้นใหญ่ต้นเล็กแล้วลดไปเถอะ ยายเขาลด
เอามาแกรถเอง
เนี่ยเปิดแสลงเลย
เปิดแรงเลย
<laughs> ยายหลานยายหลาน ต้องลดอย่างนั้นนี่ ลดแบบนี้ ลดแบบเหมือนฝนตก ต้องลดแบบเหมือนฝนตก
เอาไปดึงให้ยายหน่อยไป
เนี่ยให้ลุงเขาเอาหินมากองเขาเอามากองแหละ ขยันทุกวันนะคะทุกคนมีเรื่องให้ทำทุกวัน
พี่กิตไปจากตรง
เอาหิน
เสาอะ
วันนี้พาหลานไปซื้อปลามา
แล้วออกให้หน่อยเด้อ
เอาปลามาปล่อย นางก็เลยแบบขยันเขาจะมาดูปลาอันนี้เป็นต้นทองกวาวค่ะ
เนี่ยว่าเธอสองคนเนี่ยแล้วจะให้ดูแลธุรกิจได้ไงว่าเถียงกันแบบเนี้ยฮะ
เป็นต้นทองกวาวนี่เห็นไหมออกช่อแล้ว ออกช่อแล้ว
ขอ
โน่น โน่นเห็นไหม
รถ
โน่นทองกวาวทองกวาวทองใจ
ทำไม่ดี
ฝนจะตกค่ะทุกคน เหมือนฝนจะตกขอให้ตกเถอะตกมาตอนกลางคืนไม่เป็นไร มันจะได้นะทุกคนเนาะ มันจะได้
ติดแล้ว
พอแค่นี้ก็ถือว่าดี
ต้นไม้จะได้ฉ่ำตกมาเลย
เดี๋ยวให้ยายรถเองน้องทำดูยายหายหมดแต่ยายทำเบา
<laughs> เอ้ยมะมึงเลยกู
ๆแล้วเดี๋ยวให้มันแช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลดคนอื่น